สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมไปเจอแบบทดสอบหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก มันคือแบบทดสอบที่ชื่อว่าคุณเหมาะกับนาฬิกาแบบไหนนะครับ โดยแบบทดสอบเนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์เด็กดี ดอท คอม นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกัน ดูซิว่ามันจะตรงไหมนะครับ โดยเขาก็จะมีคำถามนะครับมาให้คุณข้อแรกนะครับเขาถามว่าหากคุณไปห้างเนี่ยคุณจะซื้ออะไรอย่างแรกนะครับเขาก็จะมีช้อยให้เลือกด้วยกันนะครับ ก็จะมีสิ่งของจำเป็นช็อปค่ะเสื้อผ้าไอศครีม ร้านเทคโนโลยีซูเปอร์มาร์เก็ตของมุ้งมิ้ง ร้านจิปาถะ กระเป๋า ร้านกาแฟ ไปไหนก็ได้ แม่จ๋าอยู่ไหน ร้านโมเดลหุ่นอนิเมะ ตากแอร์กินข้าว แล้วก็กินของฟรีตามอีเวนต์นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะเลือกสิ่งของที่จำเป็นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าจะไปห้างทั้งทีเนี่ยต้องไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นก่อนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยไว้ที่หลังได้นะครับ ข้อต่อมานะครับ เขาถามว่าถ้าคุณสามารถเลือกเกิดได้เนี่ย คุณจะเกิดเป็นอะไรนะครับ เขาก็จะมีช้อยให้เลือก มีคน เทพธิดา อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเกิด เป็นเจ้าหญิง เป็นซาตานนะครับ เป็นภูตพาย ผีเสื้อ ดวงดาว นก ยูนิคอร์น ตัวการ์ตูน สายน้ำ ดอกไม้ พิกซี่นะครับ พิกซี่คืออะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ถ้าเลือกเกิดได้นะครับ ผมจะเลือกไม่เกิดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนมันเหนื่อยนะครับ เพื่อนๆก็คงรู้ดีนะครับ อ่า ข้อต่อมานะครับ ข้อสาม ถ้ามีเพื่อนสนิทมาขอคำปรึกษาเรื่องที่โดนแกล้งเนี่ย คุณคิดว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาจะเริ่มพูดอะไรเป็นอย่างแรกนะครับ ก็จะมีช้อยให้เลือกเหมือนกันเหมือนเดิม ข้อแรกนะครับ ฉันมีเรื่องจะปรึกษา ต่อมาโย่เพื่อน เฮ้ยแกมีเรื่องปรึกษาช่วยด้วย อันนี้เขาก็จะเรียกชื่อเรานะครับ ก็ประมาณสนิทแหละ เฮ้ยแกแกมีเรื่องปรึกษาหน่อยหวัดดีมีเรื่องปรึกษาช่วยหน่อยดิ เฮ้ยแกใช่ไหม ดีเพื่อน เออหวัดดี มีเรื่องจะบอกอ่ะ แกต้องช่วยเรานะ แง่แง่แง่ เฮ้ยแกอ่านนารูโตะเล่มล่าสุดยังวะ เออมีเรื่องปรึกษา เฮ้ยมานี่หน่อย เออชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแกอ่ะ อ้าวอันนี้เพื่อนกันจริงไหมเนี่ย ข้อสุดท้ายนะครับ มานี่เรามานี่หน่อยเราจริงจังนะ ฟังให้ดี ข้อนี้ค่อนข้างจะตอบยากนะครับสำหรับผมเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับ เพื่อนน้อย แต่ถ้ามีเพื่อนมาขอคำปรึกษาจริงๆเนี่ย เพื่อนผมมันก็คงจะพูดประมาณว่า เฮ้ยแกมีเรื่องปรึกษาอ่ะข้อนี้แล้วกัน เอาข้อนี้เนี่ย ข้อต่อมานะครับ ข้อสี่ ต่อเนื่องจากข้อที่แล้วเลยนะครับ เขาจะถามคุณว่า คุณจะตอบว่าอย่างไรถ้าเพื่อนสนิทมาขอความช่วยเหลือในหัวข้อโดนแกล้ง อ่า ถ้าเพื่อนคุณโดนแกล้ง คุณจะให้ความช่วยเหลือยังไงนะครับ นี่เธอมีอะไรเหรอ มาตื่นเชียว เฮ้ย แล้วใครแกล้งแก อ้าว ไปบอกครูสิ พาไปหาคนที่แกล้งแกหน่อยสิ อันนี้ออกแนวออกหน้าเลยนะครับ จริงเหรอ ให้เราช่วยไหม สวดมนต์ซะ แล้วให้เราทำยังไงอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เราจะอยู่ข้างๆแกเอง ไม่เป็นไรนะ เราจะเรียกซาสึเกะมาเอง เจอกันหลังเซเว่นปิดประกาศเร็ว ฆ่ามันเลย แล้ว โอเค ถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าผมจะให้ความช่วยเหลือเพื่อน ผมก็ต้องบอกว่าให้มันไปบอกครูนะครับ นี่ เลือกเลยข้อนี้ เพราะว่ามันน่าจะเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องที่สุดนะครับ โดนเพื่อนแกล้งก็ต้องไปบอกครูนะครับ เราจะใช้อำนาจมืดตัดสิน หรือว่าใช้กำลังแก้ปัญหาเพื่อนไม่ได้นะครับ เอาส่งคำตอบเลย ผลลัพธ์ของผมนะครับก็คือนาฬิกายอดนิยมนะครับ อันนี้ไปที่ไหนก็เจอยอดนิยมของเขานี่คือ G-Shock เลยนะครับ ก็ G-Shock ก็คงเหมาะแล้วแหละครับ เพราะว่าก็ทำงานแบบว่าค่อนข้างจะ มีเหงื่อเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนิดนึงงานของผมนะครับ แล้วก็ผมใส่นาฬิกา G-Shock นะครับไปออกกำลังกายทุกวันก็คงเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผมหรือว่าเหมาะกับชีวิตประจำวันของผมจริงๆนะครับ ก็โอเค G-Shock ก็โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากลองเล่นแก้เบื่อก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ ที่เว็บไซต์เด็กดี ดอท คอม พิมพ์ว่าแบบทดสอบว่าคุณเหมาะกับนาฬิกาแบบไหนนะครับ แล้วก็กดค้นหาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ